ทักทายเช่นเคยนะคะ กับรัศมี Green garden นะคะ วันนี้เรามาดูไม้สวยมาก ตัวนี้ชื่อว่า Purple Star หรือเปล่า คารูเนสคล้ายๆกันนะ ไม้บางทีก็แยกไม่ออก หลายๆอย่างมันคล้ายกันมากคารูเนส กับ Purple Star Purple Star มันจะออกม่วงๆหน่อย ตัวนี้มันจะมีด่างด้วยเห็นไหม เป็น elbow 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 เห็นไหมด่างขอบนะคะ ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ก็เลี้ยงหลายปีแล้วจำไม่ได้แล้วแหละ ดู ลำเขายาวมากนะ น่าจะเป็นฟุตนะคะลำเป็นฟุตเลยดู ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ยังไม่ให้หน่อเลยสักที มีตาหน่อแล้วแต่ตาหน่อไม่ขึ้นเห็นไหมคะตุ่ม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 เป็นตุ่มตุ่ม แต่ว่ายังไม่ให้หน่อสักที ไม่มีแผลรอยตัดหน่อ แต่ทีนี้เราทำยังไงเวลาเราปลูกมันอยู่ในกระถางมันจะล้มนะ พอมันล้มแล้วทีนี้เราไม่ได้เอาขึ้นทันที มันก็จะลักษณะรูปทรงเขาก็จะเอ็นเอียงไปหาตามแสง มันก็เลยจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวในรูปทรงเขาสูง อย่างต้นนี้เนี่ยอย่างต้นนี้มันเอ็นไปมันก็ เห็นไหมคะ รุ่นเดียวกันนะ ตกขอบกระถางไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็ล้มอย่างนี้ใช่ป่ะพอมันล้มแล้วทีนี้ยอดเขาก็จะดีดขึ้นมา เวลาเราตั้งตรงมันก็จะไม่ตรงแหละต้นไม้เห็นไหม แต่มันก็พูดถึงถ้าเราจะมองให้มันเป็นศิลปะมันก็สวยไปอีกแบบ แต่ทีนี้ ที่เราเอามาให้ดูวันนี้ เป็นกรณีศึกษานะ บางคนอาจจะเจอเลี้ยงมานาน อาจจะเจอลักษณะเหมือนกันว่าเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไง จะเลี้ยงต่อไปดีไหม หรือว่าจะไงดี แต่แม่ค้าก็ให้มาดูสองต้นนะ ให้มาดูสองต้น แต่ก็เคยทำแล้ว คิดสองจิตสองใจอยู่ว่าไม้เขาหน้าไม้เขายังสวยอยู่ เราก็ไม่อยากจะไปจิ้มเอาหน่อเอาอะไรเขานะ ไม่อยากจะไปแทงยอดเขาเพื่อที่จะเอาหน่อ แล้วก็อยากเลี้ยงไว้ทรงให้มันสวยๆ แต่ทีนี้มันปลูกแล้วมันล้ม มันโค่นล้มกระถางมันก็ล้ม แล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีนะ จะตัดลงก็เสียดายอยู่บางที เสียดายแต่อยากดูว่าเราเลี้ยงมาขนาดนี้ มันจะไปยังไง แต่ก็รู้ว่าสูงขึ้นแหละ แต่ไม่ยอมให้หน่อสักที แล้วก็ต้นหนึ่งเราจะคิดว่าจะตัดต้นหนึ่ง จะตัดให้มันสั้นลงนะ อีกต้นหนึ่งเราจะไม่ตัดนะคะ จะเลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละ ทีนี้เราจะตัดยังไงอ่ะ ตัด ถ้าเราลงกระถางมันล้มแน่นอน จะตั้งให้ตรงอย่างนี้ก็ได้นะ ก็สวยนะ ก็เลยจะตัดลงให้มัน สั้นลงหน่อยนะคะ ตัดลงหน่อยนึง ประมาณไหนดี เอาเท่านี้แล้วกัน นะ มีดคมกริบเลยนะ แต่ใช้นานแล้วแหละ เนี่ยเราก็จะตัดนี่ประมาณนี้นะคะ ตัดออกยาวไปเหมือนกันเกือบคืบ เสียวมีดนะมีดคมๆเนี่ย เดี๋ยวให้มีรากติดไปหน่อยนึงนะคะ เขาพอจะได้ฟื้นตัวง่ายแต่บางทีเราก็ตัดตรงนี้ได้นะแต่เราเผื่อว่าเผื่อมันให้หน่อไงก็เลยไม่ตัดสักขนาดนี้ ให้มันเหลือสักหน่อยนึงก็ได้นะส่วน ใบล่างถ้ามันเก่ามันโทรมแล้วก็ ปอกหรือลอกทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงรากเขาก็ดึงอาหารไปเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็แห้ง ทีนี้เราก็จะจัดการปลูกเหมือนปกติเลยนะคะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะเราจะไม่ใส่ปุ๋ยโอเค โอเคนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้โอเคสวยเลย กำลังดีนะเดี๋ยวเขาจะดีดกลับตั้งตรงเองนะคะเพราะว่าเราปลูกตรงอยู่ นะคะตัวนี้ชื่อคาโรเนตนะคะเอาไม้สีม่วงส่วนตัวนี้เราจะปลูกแบบ ไม่ตัดนะคะแต่ว่าจะ ตั้งให้ตรง นะคะตั้งให้ตรง เนี่ยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะตรงนี้เขาก็สวยนะเนี่ยเหมือนบอนไซเลยนะ โอเค